ก็เคลื่อนตัวได้ดีจนถึงตลาดประเทศไทยเลยนะครับส่วนทางพิเศษฉลองรัฐนะครับในช่วงของบริเวณ จตุโชติเนี่ยหน้าด่านสะสมเล็กน้อยนะครับมุ่งหน้าเข้ามาที่พระรามเก้าไปอาณรงค์นี่ไปกันได้ดีนะครับส่วนฝั่งกลับกันก่อนหน้านั้นในช่วงของบริเวณขึ้นด่วนรามอินทราที่จะออกไปทางด้านของทางลงก่อนลงสุขาภิบาลห้านะครับก็มีอุบัติเหตุชนท้ายแล้วก็มีพลิกตะแคงอยู่แต่ว่าพ้นการกีดขวางไปแล้วนะครับคุณวริยาแล้วก็ไม่เป็นปัญหาการจราจรนะครับจุดนี้นะครับส่วนของทางพิเศษกาญจนาจากสะพานบางขุนเทียนไปถนนพระรามสองหรือว่าไปทางบางแคเนี่ยหน้าด่านวันนี้ติดขัดมากนะครับสะสมก่อนถึง
โอ้โหอุบัติเหตุเคสใหญ่เลยครับ
ประมาณสักสามกิโลเมตรได้นะครับก็ท่านที่ใช้เส้นทางนี้ก็จะเย็นสักนิดหนึ่งนะครับเฉพาะ อาจจะที่พนักงานจะจะเก็บค่ามาตรฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่จากการจราจรก็พยายาม เร่งเร่งระบายกันกันอยู่นะครับช่วงช่วงก่อนเข้าด่านนะครับส่วนนะครับผมครับ
ค่ะคุณวิชยาค่ะเดี๋ยวขอรบกวนเพิ่มเติมค่ะเมื่อสักครู่จุดที่ตรงด่านไหนนะคะที่ท้ายแถวค่อนข้างจะยาวสามกิโลเมตรอะค่ะ